นี่แสดงว่าฟันธงแล้วว่านายกไม่ใช่คนของเพื่อไทยแน่นอน
คือผมบอกว่ามันสู้กันระหว่าง ความเป็นไปได้กับความอยากซึ่งตอนนี้ความอยากเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ ลุงป้อม กับ3คนของเพื่อไทยถูกไหม
ครับ
ลุงตู่ลึกๆก็ ถ้าดีถ้าเป็นก็ดีฉันก็อยากมาทำนู่นทำนี่ตามสไตล์ของแกอะไรอย่างเงี้ยคุณอนุทินก็ยืนยันว่าตัวเองพร้อมที่เป็นนายกมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่พูดถึงคุณจุรินทร์ถึงอะไรซึ่งทุกคนก็จะยืนยันมาตลอดว่าพร้อมที่เป็นนายก
แต่โอกาสที่ใกล้ที่สุดแล้วก็น่าจะไปได้นานที่สุดคือลุงป้อม
คือในที่สุดอะอย่างที่ผมเพิ่งโพสต์อะมันก็จะเลื่อนกันตามจำนวนสสนะ
ตาม scenario นั้นเลยที่โพสต์ไป
พิธาเป็นเศรษฐาใช่ไหมก็ไล่จากพรรคอันดับหนึ่งมา
ครับ
151มา141เนี่ยถัดไปก็ทีนี้ก็จะเป็นลุงป้อมจะเป็นอนุทินใช่ไหม
70 ฮะ
แล้วก็อาจจะหลุดไปลุงป้อมอะไรเงี้ยครับเรามองว่าถ้าการเมืองไทยปล่อยให้เดินไปแบบนี้ลูกเราแบบ อยู่ในประเทศซึ่ง ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นอย่าว่าแต่อนาคตเพราะลูกผม5 ขวบเนี่ยเอาจนอีก20 ปีข้างหน้าจนลูกอายุ25เนี่ยคือ มันยังไม่รู้เลยเป็นลูกเบญจเพสละยังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเมืองไทย
ครับ
ถูกไหม ไม่ใช่แค่25 ปี20 ปีข้างหน้านะเอาแค่2 อาทิตย์หน้าเรายังไม่รู้เลย ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับการเมืองไทยอ่ะนายกจะเป็นใครอะไรไงมันเป็นครั้งที่สับสนวุ่นวายหักหลังแทงหลังเลือดท่วมจออย่างที่สวบอกกันมากที่สุดเนี่ยจะโหวตกันเต็มที่แล้วสวก็บอกว่าเฮ้ยส่วนใหญ่จะโหวตอีกคนบอกว่า ไม่เห็นภาพเลยว่าเป็นคุณเศรษฐาหรือจะเป็นเพื่อไทยอย่างเงี้ยคือมันขัดแย้งกันหมดอ่ะไอ้เราก็มองว่าหนึ่งอยากให้ลูกอยู่ในประเทศที่ดี ถ้าเกิดมันดีอยู่แล้วเราก็ออกไปเลี้ยงลูกทำเขาให้มีความพร้อมในการที่จะเติบโตไปในอนาคตแต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยเราก็ มีโอกาสที่จะทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นให้ข้อคิดหรือทำอะไรต่างให้หลายคนฉุกคิดหรือว่าอย่างน้อยก็บางคนก็บอกเสียมารยาทบ้างไปดักทางเขาบ้างไปพูดทำให้เขาทำการทำงานในรูปแบบ <laughs> ซึ่งมันไม่ถูกต้องนี่ยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยินดีก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เราถือว่าถ้าเกิด มันได้อย่างที่เราต้องการประเทศก็จะดีขึ้นทิศทางก็จะดีขึ้นเราสามารถไปแข่งกับต่างชาติได้เด็กๆในอนาคตก็สามารถอยู่ในประเทศนี้ได้อย่างมีความสุข
อืม